โอเค
ร้องเลย
ฮะ
ไม่ร้องเลย
ให้ให้ร้องเลยอ่าจะอ่านหรือจะร้อง
จะ ร้องร้อง
โอเค
จะทำแบบนี้นี่ของของเธอ นั่นของของเอาขอเริ่มใหม่นะ
อ่านเอาไหมหรือจะร้องเอา
ร้องอ่ะ
ไหนต้องดูด้วยว่า
บท
ถึงไหนแล้ว
บทอาขยันนี่ของของเธอ
อ๋อ
นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน นำสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ
อ๋อท่องเอาแบบนี้เลยเหรอ่
นี ของของเธอ
ก็ก็ต้องชี้ไปทีละอันเลยสิจะได้รู้ว่าตรงไหนนะ
ที่ทำตกไว
นี่ แล้วก็ อืม้ชี้ไปทีละตัว
ฉันนี่เก็บได้ นำมาให้เธอ
เยี่ยมเล่มนี้กี่หน้า เล่มนี้จะสอบกี่หน้าเล่มนี้
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้สีหน้าอะไรยากเลย
แต่ว่าอ่านได้ทุกหน้าใช่ไหม ตอนนี้อ่านได้หมดทุกหน้าแล้ว โอ้โหกี่เล่มเนี่ย ฮะ ทำไมสอบเยอะ
ภาษาจีนป๊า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 ต้องอ่านให้หนูภาษาจีน
ภาษาจีน
ป๊าป๊าเปิดดูได้ยากนะ
โอ้ภาษา
ยากยากมาก
<laughs>
ยากมาก
เอาภาษาจีนก็สอบด้วยเหรอ
อืม
โอ้ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย อะไรเนี่ยปหนึ่งก็ต้องเรียนภาษาจีนด้วยเหรอเนี่ย
อืมที่โรงเรียนหนูมีภาษาจีน
เหรอ
มีแต่กิจกรรม
เอาสวัสดีตอนเช้าภาษาจีนว่ายังไง
นี่ห่าว
เหรอ
อืม
ถูกเหรอ ถูกหรือผิด
ถูกไงถูก
อ๋อ ถ้านับหนึ่งถึงสิบล่ะ
อี二三五ถึงยี่สิบ
ได้ถึงยี่สิบเลยเหรอ
อืมเดี๋ยวรอแป๊บขอเคลียร์ข้าวให้หมด
โอเค อันนี้ภาษาอะไรวิทยาศาสตร์ปหนึ่งก็มีวิทยาศาสตร์ด้วย ฮะ อะไรเนี่ย
ทำไมฟังนั่งถึงยี่สิบได้
อ่าลองดูภาษาจีนใช่ไหม
ใช่
อ่า
一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十
อันนี้ถึงยี่สิบแล้วเหรอ
อืม
ไม่รู้เรื่องเลย
ภาษา
เราไม่รู้เรื่องเลย
ภาษาจีนภาษาภาษาจีน
โอ้โหสุดยอดถ้าได้ถึงยี่สิบ อันนี้ภาษาไทย
อ่านี่
โอ้มีอ่ะทำไม
สังคมสังคม
อ่ะสังคมก็มีด้วยเหรอ
อืม
ปหนึ่งก็มีสังคมด้วยเหรอ
ผ้าที่
พาทีคืออะไร
พาทีไงว่าบา
มันเป็นวิชาอะไรพาที
ก็จะเปิดให้ดูมา มา มา
อ๋อ
ใบโบกใบบัว
มันเป็นนิทาน
นี่ไงดูใบบัวใบโบกใบโบกใบบัว
โอ้โห อ่านให้หมดเลยเหรอเนี่ย
อืม
อ่านเล่มต่อไปอะไร
ก็สมุดเริ่ม
เอาสมุด
เริ่มมองวัดตรวจดู
สมุด
เนี่ยสีม่วงตรวจดู
การบ้าน อ๋อ โอเค เยี่ยมมาก เอาอ่านเล่มนั้นต่อทีนี้ อืม เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ฝนตกเอ้ย <laughs> ฝนตกแดดออก
ต้องต้องชี้ไปด้วยทีละตัวอ่า
บทอาขยานฝนตกแดดออก
หืม
ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผ บินบินไป
ทำไมต้องทำเสียงแหลมด้วย
ไม่
ทำไมแหลมงี้งี้งี้
รู้ หนทาง
เสียงแหลมเกินไปไหม
ไป พบมะพร้าวนกหนาวหวนคาม พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน
โอ้
ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรพายผ่าน
ทำไมไม่ทำเสียงแหลมจังเลย
ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน
ฮะ ทำไมทำเสียงแหลมจัง
น้ำใจ ผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ
โอเค เอาเติมข้าวก่อน
ก็เขาร้องกันแบบเนี้ยเขาต้องทำเสียงแหลม
เหรอ
อืม
โอ้เวลาอยู่ในโรงเรียนก็
อืม
เสียงแหลมแบบนี้
อืม
โอ้สุดยอด แล้วเมื่อไหร่จะอ่านจบเนี่ยตั้งกี่เล่มเนี่ย
โอ้ ย
ฮะ แล้วเมื่อไหร่จะอ่านจบเนี่ยกี่เล่มเนี่ย
สอยเล่นอยู่
หืม อันนี้ล่ะ ได้ทุกเล่มเลย สุดยอดมาก
ฝนตกแดดออก นกกระจอกบิน มา
อ้าว อันนี้อันเดิมไม่ใช่เหรอฝนตกแดดออกเมื่อกี้อ่านไปแล้ว ฮะ อ๋อ อันใหม่เหรออ๋อ
ฝนตก แดดออก นกกระจอกบินมา ฟ้า
อัน
ใส แดดจ้า ต้นหญ้าเอ็น ไห
ถูกหรือเปล่า
อะไรอะ
ฮะ
อะไร
ไหว
ต้นหญ้า
เอ็นไหวยังไง
เอ็นไหว
อืม
ร้องรำทำเพลง คืนเพลงหัวใจ
เหมือนร้องเพลงเลยเนี่ย
เธอชอบ บ้าง เธอชอบบ้าง เธอชอบบ้าง
บ้านอะไร บ้านอะไร
หอไอโมไห
หอ
หอไอโมไห
หอ ไอบอ
ไห
โน
หอไอโมไห
ชอบบ้านเก่าหรือบ้านใหม่
บ้านไหน
นี่แหละก็ต้องเป็นบ้านใหม่สิ จะเป็นบ้านไหได้ยังไง <laughs> บ้านอะไร
บ้า บ้างบ้างบ้างอันนี้ไม่ใช่บ้านบ้างบ้าง
อ๋อ
บ้าง
เธอชอบบ้างไหม อ่าถูกต้องป๋าตาลาย บ้างไหม
บ้างไหม
อืม
มาสิมาสิร้องเพลง
โอเค คำต่อไป โอ้ ถูกต้อง ถูกต้อง เมื่อกี้นี้ ป๋าตาลาย
ปลามั่ว
อ่า
ปลามั่วซั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอายาคูให้นะ
ปวดห้าปวดที่สี่เหรอ
อ่า เอาเปิดหน้าต่อไปนั่งดีๆ เอาหน้าไหนต่อ อืม
สองหน้ายาวเลยนะ
เอาเลย
ไว้ให้ป้อนข้าวหนูนะ
ฮะ
ห้ามป้อนข้าวหนูนะไม่งั้น มันจะได้เป็นเริ่มใหม่ตั้งแต่นี้ของของเธอ
เหรอ
อืม
อ้าว เริ่ม โอ้ ทำไม
คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง
อันนี้จะสอบวันไหนเนี่ย
เมืองสามสิบสามเอ็ด
สองวัน สามสิบสามเอ็ด
ไม่ไม่สามสิบสามเอ็ดแล้วก็ต่อไปก็สอบต่อ
เหรอ โอเค โอเค
คนไทยนี้ ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็ นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ
อ่ะถ้าไม่ทำเสียงแหลมได้ไหม
รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี คนไทยธงไทยไทยลม เป็นเป็นธงสามสี